สวัสดีครับกระผมอาจารย์เตโช โหรธรรม จะมาทำนายดวงชะตาในหัวข้อเรื่องความรัก ประจำเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายของปี 2566 เรามาดูกันนะครับว่าในช่วงเดือนสุดท้ายของปีนี้ ความรักของท่านจะไปในทิศทางไหน และมีอะไรที่ต้องส่งเสริมหรือต้องระมัดระวังกันบ้าง เรามาเริ่มเจาะลึกรายละเอียดกันเลยนะครับ และคลิปนี้จะเป็นดวงชะตาความรักของชาวลัคนาราศีกันย์ สำหรับท่านที่ทราบแล้วว่าตนเกิดอยู่ในลัคนากันย์ ท่านสามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะครับ จะมีผลเต็มๆตรงๆกับท่านเลย 100% แต่หากท่านยังไม่ทราบว่าตนเองเกิดอยู่ในลัคนาราศีอะไร ก็ให้พิจารณาที่วันเกิดนะครับ หากท่านเกิดตั้งแต่วันที่ 16 กันยายน ถึงวันที่ 15 ตุลาคม นั่นหมายความว่าถ้ามีความคล้ายคลึงกับชาวลัคนากันย์เป็นอย่างมาก ท่านก็สามารถฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นกัน หรือหากอยากจะเช็คลัคนาโดยละเอียด ทางทีมงานจะแปะลิงก์การคำนวณลัคนาราศีไว้ที่ช่องคำอธิบายด้านล่างนะครับ ท่านเพียงเอาวันเดือนปีเกิด เวลาเกิด และจังหวัดที่เกิด เข้าไปคำนวณหาผลลัพธ์ตามตัวอย่าง แล้วค่อยย้อนกลับมาดู ให้ตรงกับลัคนาราศีเกิดของท่าน เพื่อความแม่นยำสูงสุด แบบนี้ก็ได้นะครับผม เรื่องความรักของชาวลัคนากันย์ ประจำเดือนธันวาคม 2566 สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ดาวพฤหัสบดีเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนพันธุและเจ้าเรือนปัตตนิ หรือเป็นดาวเจ้าเรือนครอบครัว และดาวเจ้าเรือนความรัก ซึ่งคำว่าปัตตนิในหัวข้อนี้ จะโฟกัสความหมายไปที่เรื่องของความรัก เรื่องของคู่รักคู่ครอง โดยดาวพฤหัสบดีได้สถิตอยู่บนภพเรือนมรณะ และได้ตำแหน่งถึงเป็นราชาโชค นั่นหมายความว่าสถานการณ์ความรักจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก ซึ่งก่อนหน้านี้ความรักของท่านจะอยู่ในสถานะแบบมึนๆงงๆ ไม่มีความคืบหน้า และไม่มีความสุขในเรื่องความรักเท่าที่ควร หรือมีเหตุที่ต้องแยกออกจากกัน หรือถอยสถานะคนละก้าวก็เป็นไปได้ ซึ่งหลังจากที่ปรากฏการณ์ดาวราหูเจ้าเรือนอริได้ย้ายตัว จากการขวางตัวกับดาวความรักหรือดาวพฤหัส ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นมา ก็จะทำให้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น โดยอาจจะเป็นการวางตัวใหม่ หรือการปรับทัศนคติใหม่ ที่มีโอกาสได้เชื่อมโยงความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นก็เป็นได้ ถึงแม้ว่าดาวพฤหัสจะส่งผลการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น แต่ดาวราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริก็ได้โคจรเข้าสู่ภพเรือนความรัก ทำให้คนรักและสมาชิกในครัวเรือนของท่าน มักมีปัญหาและอุปสรรคส่วนตัว มีความหนักและเหนื่อยอยู่พอสมควร ซึ่งเป็นไปได้ว่าจากสาเหตุเหล่านี้ท่านจะได้มีโอกาสแสดงน้ำใจ หยิบยื่นให้ความช่วยเหลือ แล้วจะสามารถพัฒนาโอกาสความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีขึ้นก็เป็นได้ และในเดือนธันวาคมนี้ ดาวพระเกตและดาวมฤตยูที่สถิตอยู่บนภพเรือนสุภักและยังได้ทำมุมโยกกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนอริที่ไปอยู่ในภพเรือนความรัก เป็นไปได้ว่าท่านจะมีโอกาสได้ขุดเอาปัญหาเก่าๆเข้ามาพูดคุย และหาทางออกไปพร้อมๆกัน แต่ในปัจจัยของปัญหาส่วนใหญ่ จะเป็นเรื่องราวของสังคมที่อยู่รายล้อมรอบตัวในเรื่องราวของความรัก ที่มีอิทธิพลและมีบทบาททำให้ท่านมีเรื่องขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะเป็นข้อความที่ทำให้เกิดความแตกแยกจากสังคมรอบด้าน หรือคนรอบข้างไม่เห็นด้วยกับการใช้ชีวิตคู่ของท่าน หลายปากหลายเสียงที่ทำให้ท่านเข้าใจผิดๆในชีวิตรักชีวิตคู่ ดังนั้นการพูดคุยแบบตรงๆ แต่อาศัยความประนีประนอม จะเป็นหนทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันได้เป็นอย่างดี แต่หากใช้อารมณ์ หรือความเป็นตัวของตัวเองมากเกินไป ความสัมพันธ์ด้านความรักมันก็จะกลับกลายเป็นเรื่องของความซับซ้อนเพิ่มขึ้นอีกก็เป็นได้ หรือหากท่านนิ่งเงียบไม่สื่อสารอะไรออกไป ยิ่งจะทำให้ความสัมพันธ์นำพาไปสู่ความเข้าใจผิดที่เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นการค่อยๆพูดค่อยๆสื่อสาร จึงเป็นทางออกที่ดีที่สุด ฝากให้ท่านได้พิจารณาไว้ด้วยนะครับ ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 26 ธันวาคม 2566 ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาและเจ้าเรือนกดุมภะหรือเจ้าเรือนความร่มเย็นเป็นสุขและเจ้าเรือนการเงิน ได้ทำมุมเลงเป็นคู่สุภโชคมงคลร่วมกับดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนมรณะ และได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคทำให้ในช่วงเวลาดังกล่าว ตัวท่านจะมีเสน่ห์เมตตามหานิยม เป็นที่รักแด่คนรักของท่านเป็นอย่างมาก ความสัมพันธ์ทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หากมีโอกาสได้พูดคุยเจรจาสื่อสาร การบอกกล่าวในการปรับปรุงสิ่งใด ๆ แล้วเกิดการเปลี่ยนแปลง ก็จะนำพาชีวิตรักชีวิตคู่ไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันก็เป็นได้ หรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงสถานการณ์หรือบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในครัวเรือน เช่นการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงตกแต่งพื้นที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัย การเปลี่ยนแปลงเฟอร์นิเจอร์หรือของบางอย่างที่อยู่ในครัวเรือน ซึ่งจะสร้างบรรยากาศและจะนำมาสู่สิ่งดีๆร่วมกับคู่รักคู่ครอง ทำให้สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสบายใจมากขึ้น และยังนำพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างมากมายมหาศาล เพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคนั่นเอง ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศได้จับมือเป็นคู่ทุกขลาภร่วมกับดาวอังคาร ไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุ และดาวทั้งสองดวงก็ยังได้ทำมุมตรีโกณไปที่ดาวพฤหัสบดี ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนความรักของท่าน ซึ่งการมาของดาวอาทิตย์ในครั้งนี้ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค และดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจวิราชอีกด้วย ซึ่งจะส่งผลทำให้ตัวท่านและคู่รักคู่ครอง พบกับปัญหาในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย บางท่านมีปัญหาเรื่องของคดีความ อาจจะต้องมีการแยกย้ายปรับเปลี่ยน หรือโยกย้ายที่อยู่อาศัยณช่วงเวลานี้ก็เป็นได้ หรือบางท่านพบกับเหตุการณ์บ้านเรือนที่อยู่อาศัยเกิดพังชำรุดเสียหาย ที่มีเหตุต้องซื้อต้องซ่อม ต้องเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันการใช้งานในบ้าน หรือเปลี่ยนรูปแบบวิถีชีวิตการอาศัยอยู่ในบ้าน ก็เป็นได้เช่นกัน ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในจุดนี้ ในบางมุมตัวท่านอาจจะยังไม่ได้มีความพร้อมในการเปลี่ยนแปลงสักเท่าไหร่ แต่สถานการณ์บางอย่างบังคับจนเลี่ยงไม่ได้ ทำให้ผลของดาวอังคารที่เป็นอุจจาวิราชนั้น ส่งผลทำให้ท่านต้องอาศัยความพยายามอย่างหนัก ในการหาทุนทรัพย์ ในการเจรจาติดต่อสื่อสาร ในการออกเรี่ยวแรงพละกำลังและอีกหลายๆ อย่าง เพื่อต้องจัดการกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยร่วมกับคู่รักคู่ครองของท่านก็เป็นได้ แต่ทุกการเปลี่ยนแปลงนั้นจะสามารถทำให้ท่านและคู่รักคู่ครอง สามารถพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส ซึ่งปัญหารอบด้านที่หนักๆจะเปลี่ยนเป็นส่งผลทำให้ได้รับกำลังใจที่ดีจากคู่รักคู่ครอง และปัญหาที่ยืดเยื้อต่างๆ ก็จะถูกลืมหมดไป กลายเป็นความพยายามต่อสู้ดิ้นรนและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน และจะนำพาบทบาทความรักเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น และทุกการเปลี่ยนแปลงก็จะพบกับความเจริญรุ่งเรืองได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ ยกตัวอย่างเช่น ในกรณีที่ท่านและคู่รักคู่ครองต้องเปลี่ยนที่อยู่อาศัย จะทำให้พบกับเพื่อนบ้านใหม่ๆ หรือสังคมใหม่ๆ สังคมเหล่านั้นก็จะแนะนำสิ่งดีๆ และนำพาชีวิตของท่านและคู่รักคู่ครองไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง หรือโอกาสดีในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะหน้าที่การงานการเงิน หรือแม้กระทั่งความสุขที่ท่านและคู่รักคู่ครองต่างไม่เคยสัมผัสมาก่อนก็เป็นได้ รวมไปถึงในช่วงเวลาครึ่งหลังนั้น จะมีเหตุให้คนใดคนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวท่านหรือคู่รักคู่ครองของท่าน มีโอกาสได้รับทรัพย์สิน มรดกหรือวัตถุมงคลบางอย่าง ซึ่งท่านและคู่รักคู่ครองสามารถเอาสิ่งเหล่านี้ไปต่อยอด สรรหาสิ่งดีๆเข้ามาใช้ร่วมกันในชีวิตรักชีวิตคู่ก็เป็นได้ อย่าลืมนะครับว่าดาวพฤหัสได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชค ดาวอาทิตย์ก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทพีโชค ดาวอังคารก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจวิราช ความพยายามเปลี่ยนแปลงใดๆมักจะทำให้ท่านพบกับความสุขความสมหวัง หรือการมีกินมีใช้ได้อย่างมากมายมหาศาล ดังนั้นอย่ากลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะว่าหากสิ่งที่เป็นอยู่นั้น มีแต่เรื่องเดิมๆนิ่งๆ ไม่มีความก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงเท่านั้น ที่จะทำให้ท่านพบกับความเจริญรุ่งเรืองนั่นเอง สำหรับคนโสด ดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ซึ่งในหัวข้อนี้จะหมายถึงคนใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต ซึ่งดาวเสาร์ได้สถิตอยู่ที่ภพเรือนอริ แน่นอนว่าเฉพาะผลของดาวเสาร์ดวงเดียว ก็ทำให้ท่านมีโอกาสได้พบปะกับคนใหม่ๆ ที่กำลังจะเข้ามาในชีวิต แต่จะมาพร้อมกับปัญหาและอุปสรรค หรือแม้แต่หากท่านได้รักได้ชอบใครสักคนในเวลานี้ ก็ต้องพบกับคู่แข่ง เกิดการแย่งชิงคนที่ท่านหลงไหลหมายปองอยู่ก็เป็นได้ หรือโดนขัดขวางด้วยเหตุต่างๆก็เป็นได้ นอกจากนั้นดาวเสาร์ยังทำมุมโยกกับดาวพฤหัส ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุหรือเจ้าเรือนครอบครัว และก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิ ซึ่งในหัวข้อนี้จะหมายถึงเรื่องราวของความรัก และดาวพฤหัสเองก็ยังได้ตำแหน่งเป็นถึงราชาโชคที่ไปสถิตอยู่บนภพเรือนมรณะอีกด้วย ซึ่งเป็นไปได้ว่าคนที่ท่านหลงไหลหมายปองอยู่นั้น ถึงแม้ว่าจะมีไมตรีจิตกลับมาเป็นอย่างดี แต่อุปสรรคและปัญหากลับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะทำให้คบหาเป็นคู่รักคู่ครองกันในเวลานี้ ซึ่งปัญหาหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย บางทีอาจจะอยู่ห่างไกลกันเกินไป หรือการมีเวลาว่างที่ต่างกัน จึงทำให้ไม่มีโอกาสได้พูดคุยกันก็เป็นได้ บางกรณีก็ถูกครอบครัวคอยขัดขวาง ไม่ให้ท่านได้รักได้ชอบกับคนที่ท่านหลงไหลหมายปองอยู่ก็เป็นได้ หรือแม้แต่ว่าตัวเขาหรือไม่ก็ตัวเรา ต่างก็มีพันธะผูกพันอะไรบางอย่าง จึงไม่สามารถลงเอยที่จะคบหากันได้โดยง่ายๆนั่นเอง ในช่วงต้นเดือนจนถึงวันที่ 25 ธันวาคม ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภาและกดุมภะไปสถิตอยู่บนภพเรือนการเงิน และได้ตำแหน่งเป็นถึงเกษตราธิบดี ซึ่งในมุมนี้เป็นไปได้ว่าตัวท่านอาจจะต้องให้ความช่วยเหลือทางด้านการเงินเล็กๆน้อยๆ แต่เป็นลักษณะผ่อนจ่าย แบบยาวๆนานๆ ให้กับคนที่ท่านหลงไหลหมายปอง เพื่อทำให้ชีวิตทั้งคู่สะดวกสบายขึ้นและสามารถได้พบปะกันได้มากขึ้นก็เป็นได้ หรือท่านอาจจะมีเหตุที่จะต้องลงทุนบางอย่างร่วมกันในเวลานี้ก็เป็นได้ ซึ่งจะคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ ทางด้านความสุข และการเงินในอนาคตที่มีร่วมกันได้เป็นอย่างดีอีกด้วย ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไป ดาวเสาร์ก็ได้ทำมุมโยกกับดาวอังคารและดาวอาทิตย์ ซึ่งดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะและสาชะ ที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจวิราช และดาวอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศที่ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค และทั้งสองดวงดาวก็โคจรไปสถิตอยู่ที่ภพเรือนพันธุ ในส่วนนี้เป็นไปได้ว่าคนที่ท่านหลงรักหลงชอบ อาจจะกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรือนที่อยู่อาศัย และกำลังขอความช่วยเหลือจากท่านอยู่ก็เป็นได้ ถึงแม้ว่าในชั่วโมงนี้ ตัวท่านเองอาจจะยังไม่ได้มีความพร้อมใดๆในการช่วยเหลือสนับสนุนตัวเขาสักเท่าไหร่นัก แต่ท่านก็รู้สึกว่าจะต้องพยายามทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่หนักๆโหดๆให้จบโดยเร็ว ให้กับคนที่ท่านรักในเวลานี้ก็เป็นได้ ซึ่งในจุดนี้จะส่งผลดีต่อในอนาคตที่กำลังจะมาถึงเป็นอย่างมาก เพราะว่าดาวอังคารได้ตำแหน่งเป็นถึงอุจจวิราชหมายถึงความพยายามใดๆ ก็จะนำมาซึ่งโอกาสความสำเร็จ และจะเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบทุกอย่างไปสู่ทางที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก และดาวอาทิตย์เองก็ได้ตำแหน่งเป็นถึงเทวีโชค การรีบเร่งแก้ไขปัญหาในชั่วโมงนี้ ก็จะทำให้มีความสุขความสบายใจในอนาคตที่กำลังจะมาถึงก็เป็นได้ แต่โดยภาพรวมนั้น ตัวท่านเองก็ยังไม่พร้อมกับการจะมีคู่ครอง ถึงแม้ว่าใจจะรักจะชอบใคร ก็ได้ทำตัวแบบเป็นห่วงอยู่ห่างๆ เพื่อรักษาสถานการณ์และแก้ไขปัญหาและอุปสรรคไปพร้อมๆกัน ในเวลานี้ตัวท่านควรไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของหน้าที่การงาน การเงิน โชคลาภ และการปฏิบัติธรรม ให้ได้อย่างเต็มที่ซะก่อน เพราะทุกสิ่งจะเป็นฐานกำลังสำคัญที่ทำให้ท่านได้พบรักกับใครสักคนหนึ่ง และพาชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันนั่นเอง ดังคำว่าพรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน ก็จบลงประมาณนี้นะครับ ในการทำนายดวงชะตาความรัก ก็ขอให้ท่านได้มีโอกาสมีสติในการครองคู่และสานสัมพันธ์ความรักไปในทางที่ดี สำหรับคนโสดก็ขอให้พบกับคนดีมีศีลธรรม นำพาชีวิตรักชีวิตคู่สู่ความเจริญรุ่งเรืองโดยเร็ววันนะครับ และก่อนจากกันไป อาจารย์เตโชโหรธรรม ก็ขอให้ทุกท่าน จงได้งัดเอาพลังบุญทานที่ท่านได้สะสมมา จงบันดาลให้ท่านมีดวงตาที่เห็นธรรม และนำพาชีวิตสู่ความเจริญรุ่งเรือง และคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ